Ford Ranger Wildtrak 3,200 cc 4x4 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2012 200 ม้า รถคันนี้แปลงโฉม ภายนอกใช้ชุด Wide Body Raptor ของแท้นะครับ ถอดมา Modify ใส่ฝากระโปรงสกูปเป็นแบบแต่งเป็นงาน custom นะครับ อาจจะมีร่องรอยการถอดหัวน็อต หรืออะไรบ้างนิดหน่อยครับ กระจังหน้าแต่งกันชนหน้านี่เป็นของ Raptor แท้ ไฟหน้า Mustang คู่นี้ 35,000 กระจังหน้าประมาณ 4,000 กว่าบาท กันชนหน้าประมาณ 6,500 นะครับ ตอนนั้นได้มา แม็กกับยางประมาณ 60,000 นะครับเซตนี้ แต่ลูกค้าที่ สนใจก็ต้องเปลี่ยนยางนะครับ ยางแข็งแล้ว เปลี่ยนยางแล้วจะได้ อรรถรสในการขับขี่ดีขึ้นครับ นุ่มหนึบ ก็แนะนำเป็นไซส์เดิมนะครับ ก็คือ 31575 R16 MV 833 King Cobra ตัวรถมีขนาดที่ใหญ่ ฐานล้อกว้างกว่า Ranger Raptor โฉมแรก งานสีใช้สีซามูไรนะครับ 109 รหัสสี 109 ดำด้าน ทำสีให้เรียบร้อย ตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีรอยบุบอาจจะมีรอยถลอกจากสะเก็ดหินบ้างนะครับ เนื่องจากว่าล้อยื่น เอาละดีเทลภายนอก ต่อไป ชมกัน ช่วงล่าง สปริงเป็นสปริงยกสูง 2 นิ้วนะครับ เวสโค้ด ให้ความรู้สึก ไม่โยนแน่นอนครับ นุ่มแน่นนิ่ง ปีกนกแต่งเป็นของน้าโจ้โจ้โปรช็อป ชุดยกจากออปชั่น ประมาณ 40,000 กว่าบาท สปริง 10,000 ปีกนก 10,000 โช้คอีกประมาณ 31,000 บาท ยกสูงแค่ไหนโช้คยาวแค่นั้น ชุด body part รอบคันก็ประมาณ 55,000 ครับ ไม่รวมค่าทำสี บันไดข้างเป็นบันไดเหล็กนะครับ ออปชั่นไม่มีสีถลอกนะครับ แข็งแกร่งแน่นอน 14,000 บาท ไม่รวมค่าแรงค่าดัดแปลงครับ 4ต้นเป็นซับแท้งหมดเลยนะครับ ท่อเป็นของเลสแกงนะครับหม้อพัก เดินท่อแยกออกซ้ายขวาปลายเป็นปลายอะคาโพวิก ก้อนรองปรับองศา ออปชั่น มากับชุดยก ฝาท้ายไฟฟ้าครับ 30,000 กว่าบาท ของใหม่นะครับ อันนี้ใช้งานมาหลายปีก็อาจจะมีทรุดโทรมไปบ้างแต่ว่ายังใช้การได้ เดี๋ยวให้ชมสภาพภายในรถ เบาะหนังเป็นหนังแท้นะครับ เคยซ่อมครั้งหนึ่งก็คืออะไรเบิกศูนย์อย่างเดียว 40,000 กว่าบาท สภาพโดยรวมก็ 95% ครับ สภาพไม่มีฉีกขาดครับอาจจะมีเป็นรอยบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเอง เบาะหลัง ตัวรถไม่เคยพลิกคว่ำนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก แต่ช้ำนะครับช้ำมาจากการแปลงโฉมมาแล้ว2ครั้งนะครับ จากปี 12 เป็นปี 15 จากปี 15 เป็น แรปเตอร์ โฉมแรกแปลงโฉม เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแล้วทั้งหมดประมาณ 103,000 กิโล แสนนิดๆนะครับ ภายใน control ไม่มีลอกไม่มีเป็นรอยนะครับ เบาะ แต่งานสีจะมีรอยถลอกบ้างนะครับ เนื่องจากว่า10 กว่าปีแล้วครับคันนี้แสนโลจอดในห้าง รถอยู่บิ๊กซีภูเก็ตบายพาส ท่านไหนที่รักในรถยกสูง ก็ แวะมาดูกันได้ครับ ไปชม body กันอีกครั้งหนึ่งครับ ฝาท้าย นี้ไม่ได้ล้างนะครับ ใช้การอยู่ทุกวัน ขับไปนู่นมานี่ ก็เสียคันนี้ภาษีขาดนะครับ2 ปีไม่ได้ต่อ แล้วก็มีวาล์วดัง นิดหน่อยนะครับในห้องเครื่อง แค่นั้น ชม body กันไกลๆ ตัวรถใหญ่มาก ใครต้องการออฟโรดที่ มีสมรรถนะที่สูงนะครับลุยเต็มที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ทำมาหมด ขับเร็วได้นั่งสบาย ไม่ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ อะไรไม่ถูกครับ อุปกรณ์ของแต่งมีราคาสูงครับ บูท track arm ด้านล่างว่ายังไม่ได้บอกครับช่วงล่างบันไดข้ามของ option ตัวนี้เป็นบันไดเหล็ก แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอน ช่วงล่าง track arm มีทั้งหมด4ตัว4ตัว ตัวบูทใช้เป็น Super Lean นะครับเนี่ยไม่ใช่ยางดำ Super Lean จะมีลักษณะเป็นแท่งขาวๆนะครับมีความแข็งแรง ไม่แตก แต่ว่าต้องอัดจาระบี ถ้าไม่อัดจาระบีแห้งอาจจะมีเสียงบ้าง track arm คู่นี้ช่วยเรา ลุยได้เต็มที่ เข้ายูเทิร์นได้เต็มพิกัด คู่หนึ่งก็ประมาณ 16,000 นะครับไม่รวมค่าแรงค่าติดตั้งค่าทำสี คันนี้ใส่มาเลยครับ1คู่ก็คือ4ชิ้นนะครับคู่หน้าแล้วก็คู่หลัง รวมๆแล้วก็ประมาณ รวมค่า Super Lean ด้วยนะครับต้องพาเข้าไปโรงกลึงก็ มี 50,000 จะทำเสร็จ เดี๋ยวให้ดูเพลาขับครับต้องเดินเวียนไปอีกข้างหนึ่ง ขับสี่คันนี้เป็นเพลาแต่งครับยืดได้หดได้พับได้ให้ตัวได้นะครับไม่มีการหัก ลุยได้เต็มพิกัดครับ นี่ ช่วงล่าง แล้วก็จะมีพวกไฟแก้มข้างครับแรปเตอร์ เป็นผลงานจากร้าน F Sport ทนทานสวยงามนะครับใช้การได้จริง ไฟหน้า ร้าน F Sport เหมือนกันครับ ภูเก็ต พี่เล็กผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่เปลี่ยนมาให้เลย1คู่ใหม่ๆกันเลย นะครับลูกค้าออกชุดนี้ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทอันนี้ไม่ต้องผมใส่มาให้ เดี๋ยวดูห้องเครื่อง อาจจะทรุดโทรมไปบ้างนะครับนี่ไม่ได้ล้างนะครับเดิมๆใช้งานกันจริงๆครับ5สูบ 3,200 ค้ำฝากระโปรงหน้าดัดแปลงมาเรียบร้อยครับเป็น มีโช้คค้ำฝากระโปรงให้ ทำมาทั้งคันคันนี้ครับ ใครอยากได้ออฟโรดที่มีสมรรถนะการขับขี่ที่ สูงนะครับ แรง ลุย เกาะถนน ก็ Ford Ranger 3.2 Wildtrak AT ปี 2012 คันนี้เลย ให้ชมบอดี้ภายนอกคร่าวๆอีกครั้งหนึ่ง